ผมอาจจะตุยไปแล้วก็ได้ถ้าผมไม่มีสิ่งนี้ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์จริงของผม เมื่อคืนนี้ผมมาปิดปั๊มน้ำ ที่กล่องเนี่ยครับ เกือบตุยไปแล้วถ้าไม่มีสิ่งนี้ครับเพื่อน ตัวปากกาเช็คไฟ ตัวนี้ครับ ไอ้ที่มันมีเสียงนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำงานเกี่ยวกับไฟผมจะพกเจ้าสิ่งนี้มาตลอดเลยไอ้พกไอ้ตัวนี้มาเช็คตลอดนะครับ แล้วเพื่อนๆดูนะครับ คือ ตัวกล่องก็เหมือนจะมีไฟรั่วออกมา เห็นไหมครับ ไฟแค่นี้อาจจะไม่ตุยครับแต่ดูเพื่อนๆดูนะครับไอ้ตัวที่เปิด กล่องนะครับตัวล็อกเนี่ยเพื่อนๆดูนะ ตัวปากกาตัวเนี้ยถ้าตัวไหนมีไฟ กระแสไฟแรงเนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงดูเพื่อนๆดูนะผมจะเช็คโวลต์ให้ดู เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ไอตัวเนี้ยถ้าช็อตนะครับถึงตุยได้เลยครับเพื่อนๆแสดงว่าในกล่องนี้มีไฟรั่วมีกระแสไฟรั่วนะครับ ไอตัวนี้แค่12โวลต์อาจจะแค่กระตุกสะดุ้งสะดุ้ง เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูนี่ของจริงเลย นี่ครับ ทำไมน้องเขานอนตุยอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมเช็คนะ มันขึ้นไฮครับคือมีไฟครับ ดูนะผมจะเช็คว่ามันมีไฟเท่าไหร่154ทำให้น้องตุยได้เลยครับเห็นไหมครับ เนี่ยข้อดีของปากกาตัวนี้ครับปากกาเช็คไฟตัวนี้ คือพอเข้าไปใกล้ๆมันก็มีเสียง แล้วก็เราแตะเรารู้ได้เลยไฟจะขึ้นครับนี่ครับ เนี่ยครับ ทุกครั้งที่มาทำงานเกี่ยวกับไฟ ผมเลยไว้ใจไอ้เจ้าตัวนี้ครับผมต้องถือมาทุกครั้งเลยครับเพื่อนๆแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับ ก็แค่มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับเป็นประสบการณ์ตรงของผมเลยเมื่อคืนนี้ ก็เพื่อนๆหาซื้อติดบ้านไว้นะครับราคาหลักร้อยครับแต่ช่วยชีวิตเพื่อนๆได้นะ ก็เดี๋ยวผมก็จะทำการ เช็คดูว่ามันรั่วจุดไหน นะครับผมคิดว่าน่าจะมีสายตัวไหนออกมาสัมผัสกับตัวกล่อง ให้เพื่อนๆดูอีกที ชัดเจนครับเพื่อนๆครับ ซื้อติดบ้านไว้เลยครับปลอดภัยครับ ทำงานเกี่ยวกับไฟเพื่อนๆถือไปเลยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ โอเคขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบครับ